คลิปนี้จะพา ทุกคนไปดูความคืบหน้างานหล่อเสาสะพานในลำน้ำโขงงานฝั่งลาวอีกรอบหนึ่งต่อจากคลิปที่แล้วนะครับท่านผู้ชม ไปถึงไหนยังไงนะครับ งานหล่อเสาสะพานในลำน้ำโขงฝั่งประเทศลาว ไปได้ไกลแล้วนะครับท่านผู้ชม ไปได้ไกลแล้วนะครับ ที่มองเห็นนั่นก็จะเป็นตอหม้อที่เขา กำลังจะหล่ออีกต้นหนึ่งฝั่งประเทศลาวนะครับกำลัง ทำตอหม้อขึ้นมาตรงนี้นะครับท่านผู้ชม กำลังทำตอหม้อขึ้นมาแต่ฝั่งประเทศไทยก็หล่อไปครึ่งหนึ่งแล้วนะนะครับแต่ว่าตอนนี้ก็ยังไม่ก้าวหน้านะครับยังไม่ได้ไปไหนแต่ฝั่ง ลาว เสาตัว ติดกับฝั่ง นี้รู้สึกว่าจะไปได้ไกลกว่าฝั่งประเทศไทยเรานะครับ ฝั่งประเทศเราฝั่งประเทศไทยนี่ยังไม่ได้ไปไหนนะครับ แต่อย่างเงี้ยช้าๆเนี่ยครับเดี๋ยวก็ไปก่อนประเทศไทยอันนี้เพิ่งตัวนี้ตัวสุดท้ายนะครับเสาในลำน้ำโขงตัวสุดท้ายอีกหน่อยก็คงขึ้นเหมือนกับตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็ไปได้ไกลสุดๆแล้วนะครับนั่งร้านวางจะทำคานสะพานโอ้น่าดูครับตรงนี้ เสาต้นใหญ่ริมฝั่งโขงนะครับ ทำใหญ่นะครับก็จะต่อมาจาก ฝั่งพื้นดินนะครับก็มาต่อลงน้ำตรงนี้เลยแต่ว่า ตอนนี้กำลังต่อแบบ วางแบบแปลนที่จะทำคานสะพานนะครับ สำหรับตัวกลางในลำน้ำ ตัวริมโขงนะครับตัวนี้นะครับ ตอนนี้ก็เสร็จหลังก็เสร็จหลังฝั่งประเทศไทยนะครับแต่ว่า <laughs> แต่พอไปมา ก็ได้ทำก่อนนะครับก็ ก็แล้วแต่ใครนะครับ ฝั่งประเทศลาวฝั่งประเทศไทยก็คนเหมา แล้วเหมามันก็คนคนเดียวกันแต่แบ่งงานกันทำหรือเปล่าไม่รู้นะครับ นี่ ตัวในลำน้ำโขงมีคนถามไถ่เข้ามาเขาวางตอหม้อวางสเกิร์ตกันหรือยังวางเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอหม้อ ต่อสุดท้ายฝั่งประเทศลาวนะครับ ก็คงไม่เกินเมษาก็น่าจะไปเกือบเสร็จหมดทุกฝั่งทั้งฝั่งประเทศไทยฝั่งประเทศลาวนะครับฝั่งไทยก็จะเหลือแต่วางคาน นะครับ ตัวเสาก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับตัวที่สองของฝั่งประเทศไทย ที่เอามาเน้นๆให้กับแฟนคลับได้ดูได้ชมกันตรงนี้ตัวฝั่งประเทศลาวเขาวางคานกันข้างบนนู้นนะครับท่านผู้ชมตรงนี้นะอยู่ตัวตัวที่ริมกับริม ใกล้กับ ฝั่งตรงนี้นะครับ คืบหน้าไปเรื่อยๆนะครับสำหรับงานหล่อเสาสะพานในลำน้ำโขงฝั่งประเทศลาว ฝั่งไทยยังไม่ได้รายงานนะครับยังไม่ได้คืบหน้าก็เลยไม่ได้รายงานให้แฟนคลับได้ดูได้ชมกัน ฝั่งลาวจะไปได้ไกลกว่านะครับเราก็ ติดตาม มาเป็นระยะระยะสำหรับงาน บนพื้นดินน่าก็เหลืออยู่เดี๋ยวเสาเดียวก็จบนะครับแต่ฝั่งไทยเหลืออยู่สามสี่เสาโน้น แล้วไปกันทำอะไรแต่มันก็ยาวฝั่งประเทศไทยนะฝั่งลาวมีเสาบนพื้นดินห้าต้นนะครับ ล้อมเบ็ดเสร็จของทั้งในน้ำได้อะไรก็ประมาณเจ็ดต้นนะครับฝั่งประเทศลาวแต่ฝั่งไทยโอ้เยอะแยะรับไปทั่วในสิบสามสิบสี่สิบห้าต้นเองนะครับ เสาสะพาน ต่อหม้อสะพานตัวนี้นะครับต่อสุดท้ายของฝั่งประเทศลาววาง วางสเกิร์ตเรียบร้อยนะครับท่านผู้ชมก็เหลือแต่เทปูนเทอะไรขึ้นมาก็ต่อตัวนี้นะครับ เราก็จะดูว่า เดือนเมษาน่าจะไปได้ไกลน่าจะเจ็บจบนะตัวตรงนี้นะครับตัว ที่มีตัวหม้อตรงนี้นะ โรงแรมน้ำโขงแท้เลยลึกมากด้วยตรงนี้นะครับท่านผู้ชม ลึกๆจริงๆตัวนี้แต่ตัวถัดไปก็จะไม่ลึกเหมือนกับตัวนี้นะครับตัวนี้ลึกมากๆในการลำน้ำโขงเลยนะครับ อีกไม่ช้าไม่นานตรงนี้ก็จะมีคานมีอะไรมีสะพานมาลงแล้วนะครับน่าจะ ยกมานะเทตะคานแล้วก็ตัวสะพานน่าจะยกมาจาก โรงงานเลยนะครับแล้วก็มาวาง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 ก็คงจะเสร็จเร็วกว่า ที่เขาหล่อเองนะครับหล่อเองก็ใช้เวลานานนะครับบนพื้นดินฝั่งไทยฝั่งลาวก็ใช้เวลาพอสมควร สำหรับในลำน้ำโขงนี่คงจะหล่อไม่ได้แล้วนะครับคงจะ คงจะเอามาจากโรงงานหล่อมาจากโรงงานแล้วก็มาวางนะครับ เพียงอย่างเดียวก็เทคานเทอะไรไว้เป็นที่รองรับตัวสะพานเสร็จก็เอาสะพานมาลง ก็น่าจะเสร็จเร็วอยู่นะครับ คงจะทันไหมเมษาปีหน้านะครับ เอาความคืบหน้าล่าสุดๆมาฝากแฟนคลับได้ดูได้ชมสำหรับคอสะพาน ไทยลาวแห่งที่ห้าบึงกาฬบริคำไซนะครับ ก็มีคนถามถ่ายเข้ามามันจะห่างกันประมาณเท่าไหร่ละบ่าวบึงกาฬตัวเสาน่าจะประมาณบ่าวบึงกาฬน่าไปคำนวณคำนวณดูน่าจะประมาณสองร้อยเมตรได้ไหมห่างกันนะครับ แต่ละเสาแต่ละเสาตัวใหญ่นะเสาใหญ่นะ แต่เสาเล็กก็ไม่ได้คำนวณเสาเล็กไม่รู้เท่าไหร่ เสาใหญ่เนี่ยห่างกันพอสมควรนะครับ ห่างกันพอสมควรสำหรับเสาใหญ่ ในลำน้ำโขง ตัวสะพานตัวเสาสะพานตรง ฝั่งประเทศลาวเขาก็กำลัง จะวางนั่งร้านต่อกำลังวางแบบนะครับนั่งร้านวางเสร็จเรียบร้อยนะครับเป็นรูปเป็นร่างอย่างนี้แหละนะครับ อีกหน่อยก็เอานั่งร้านมาวางก็เทปูนก็จบสำหรับตัวนี้นะครับฝั่งประเทศลาวก็เหลืออยู่กลางตัวกลางลำน้ำโขง ก็ค่อยทำไปน่าจะประมาณเมษาน่าจะจบจะสิ้นนะสำหรับฝั่งประเทศลาวนะครับ เอาเสร็จเมื่อไหร่ เราก็จะตามดูไปเรื่อยๆนะครับ เราชอบดูของใหม่ๆแปลกๆเกิดขึ้นตลอดเวลานะครับสะพานเอาตัวไหนมาใส่ยังไงตัวไหนที่ไหนยังไงนะครับ ช่วงประกอบสะพานโอ้คงจะน่าดูนะครับท่านผู้ชมครับคงจะสนุกน่าดูเดี๋ยวบ่าวเป็นการจะนำมาเสนอให้แฟนคลับได้ดูได้ชมกันนะครับ สำหรับช่วงเขาประกอบสะพานนะ จะมา ถ่ายให้แฟนคลับได้ดูได้ชมกันโอ้คงจะสนุกสนานน่าดูน่าชมนะครับช่วงประกอบตัวสะพานในลำน้ำโขงนี้นะครับ อ่ะคลิปนี้ก็คงจะเอาไว้แค่นี้นะครับท่านผู้ชม เอาไว้พบกันคลิปต่อไป นะครับ นี่ ถ้ามองไกลๆก็อย่างนี้เลยนะครับไกลอย่างนี้เลยหนึ่งสองสามโน่นเลย มองตัวสะพานไกลๆถ้ามองใกล้ๆก็มันก็อยู่ใกล้ถ้า ปกติก็ไกลมากๆเลยนะครับว่าเป็นการซูมมาให้แฟนคลับได้ดูได้ชมกันเฉยๆนะครับ